รัฐสภาเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันเป็นกำลังหลักครับในการต่อสู้เพื่อจะกดดันต่อรองให้พระมหากษัตริย์นั้นลดพระราชอำนาจรงจำกัดพระราชอำนาจรงและเมื่อมีการต่อสู้กันก็มาตกลงกันว่าในท้ายที่สุดพระมหากษัตริย์จะมีพระราชอำนาจอยู่ที่ขอบเขตแค่ไหนเพียงใดผมสนับสนุนแนวทางสามข้อสองจุดยืนอันนี้เพราะเป็นความชอบธรรม ที่ไม่มีใครที่จะปฏิเสธกันได้แต่ทันทีถ้าเสนอแนวทางทะลุเพดานกันนั้นเนี่ยหาหนทางชนะไม่เจอสมศักดิ์เจียมธิรสกุลในกะาผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งสองหรือกระบวนการล้มเจ้าเรียกร้องให้ธนาทรและปิยบุตรออกมาสแสดงตัวและก็เคลื่อนไหวเป็นแกนนําในการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับแล้วก็ริดดอนพระชนมนาิของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่ทั้งสองคนปฏิเสธ พะอไรทราบไหมฮะเพราะว่าโดนคดีเขาก็เลยปรับกลยุทธ์ทางการเมืองนะครับด้วยการให้ความรู้นะครับใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือในการปรับกลยุทธ์ทางการเมืองนะนี่คือที่เห็นสิ่งที่ปิยบุตรพูดนะครับเป็นหลักวิชาตามหลักกฎหมายแต่ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองแล้วคนละเรื่องรู้ไม่จริงเขาเล่าว่า ไม่เคยเข้าสู่กระบวนการภาคปฏิบัติการจริงสวัสดีครับมาพบก,กับผมเท่าศักดิ์จิมกิจพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทางยูท e บรับชมจากนอกไหนประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พน้นนะครับประเด็นที่ปียบุตร ประเด็นที่เพนกวินเด็กที่เรียนหนังสือยังไม่จบปิยบุตรซึ่งเป็นนักวิชาการด้านกฎหมายนะครับได้ออกมาพูดเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ไปฟังคำพูดเขาดูฮะเ,เดี๋ยวผมจะเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และก็เข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ให้ทราบกันนะครับความชอบธรรมของคนที่จะขึ้นไปใช้อำนาจรัฐของคนที่จะมาเป็นผู้ปกครองได้จึงไม่สามารถเกิดจากการบังคับได้ ไม่สามารถเกิดจากบังคับให้คนมารักได้นะครับแต่ความชอบธรรมจะเกิดขึ้นได้จากคนเขายอมรับนับถือจากสิ่งที่คุณกระทำนะฮะดังนั้นวิธีคิดแบบโบราณจึงพยายามสร้างตําแหน่งพระมหะากษัตริย์นั้นให้เป็นสมมุติเทพมีเรื่องเล่าแบบสมมุติเทพเป็นเรื่องตัวแทนของพระเจ้าลงมาจุติในแผ่นดินนี้เพื่อจะปกครองนี่คือเรื่องเล่าแบบสมัยโบราณซึ่งพาในยุคแบบสมัยใหม่มันไม่สามารถใช้การได้อีกต่อไป แต่มันจะต้องผ่านเรื่องของการยอมรับนับถือของประชาชนซึ่งเป็นสมาชิกในรัฐ,รฐนั้นลักษณะสําคัญของการเมืองการปกครองแบบสมัยใหม่อีกอันหนึ่งครับก็คือเมื่อบุคคลใดก็ตามเข้าไปใช้อํานาจรัฐเข้าไปใช้ทรัพยากรของสาธารณะของส่วนรวมบุคคลคนนั้นต้องมีความรับผิดชอบในการกระทําของตนเองและต้องถูกตรวจสอบได้ถ้าใครไม่อยากถูกตรวจสอบไม่อยากรับผิดชอบในการกระทําของตนเอง ก็จะต้องไม่เข้าไปใช้อำนาจรัฐครับเมื่อไรก็ตามคุณดำรงตำแหน่งสาธารณะดำรงตำแหน่งที่ใช้ทรัพยากรของคนทุกๆคนแล้วเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับจะต้องรับผิดชอบในการกระทําของตนเองจะต้องถูกสํารวจตรวจสอบในการใช้อํานาจของตนเองอยู่เสมอประการสุดท้ายครับรัฐสมัยใหม่ย,ยืนยันว่าเป็นรัฐแบบประชาธิปไตยเนี่ยก็คืออํานาจสูงสุดนั้นเป็นของคนทุกๆคนในชื่อของประชาชนไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง รัฐสภาเป็นหัวหมูทะลวงฟันเป็นกำลังหลักครับในการต่อสู้เพื่อจะกดดันต่อรองให้พระมหากษัตริย์นั้นลดพระราชอำนาจรงจำกัดพระราชอำนาจรงและเมื่อมีการต่อสู้กันก็มาตกลงกันว่าในท้ายที่สุดพระมหากษัตริย์จะมีพระราชอำนาจอยู่ที่ขอบเขตแค่ไหนเพียงใดมาตกลงการผ่านเอกสารลายลักษณ์อักษรที่เราให้ชื่อมันว่ารัฐธรรมนูญ ในประเทศอังกฤษซึ่งเป็นต้นแบบของคอนสติทูชชวล monarchy ทั่วโลกและระบบรัฐสภาของหลากหลายประเทศในโลกใบนี้เนี่ยนะครับเขาก็เป็นอย่างนี้แหละฮะการต่อสู้กันของประชาชนของสภาต่อสู้เพื่อจะลดจํากัดพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์เอกสารชิ้นแรกนั่นก็คือแมกนาคาตาเพื่อที่จะบอกว่าพระมหากษัตริย์ไม่สามารถเก็บภาษีได้ตามอําเภอใจผู้ง่ายๆจะมาเอาเงินจากประชาชนไปใช้ส่วนตัวไม่ได้ตามอําเภอใจจะเ้าได้ เก็บภาษีได้จะต้องผ่านผู้แทนด้ษสด,ดนะครับนี่ก็คือแมกนาคาตาเกิดขึ้นมาและที่ผมต้องยืนหยัดเรื่องคำว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั่นเพราะเป็นอุดมการณ์หลักหนึ่งในหกข้อของนปชตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งบัดนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิน้นสถานการณ์ที่มีความปลอะบงัง ความจริงก็ซ่อนความแข็งแกร่งถ้าใช้กลยุทธ์อย่างถูกวิธีผมเชื่อว่าคณะจัดงานในวันนี้จะได้ซึมซับประวัติศาสตร์เหตุการณ์ต่างๆมากมายว่าถ้ามีการยืนหยัดสามข้อเรียกร้องเรื่องการเลิกคุกคามร่างรัฐธรรมนูญใหม่และยุบสภาและสองจุดยืนตามที่ว่าไม่เอารัฐประหารรัฐบาลแห่งชาติ ความจริงถ้าสามหัวข้อแรกผ่านสองจุดยืนนั้นก็ได้โดยปริยายและผมเชื่อว่าคณะประชาชนปลดแอกหรือเยาวชนปลดแอกในวันนี้นั้นได้ประกาศยืนยันทั้ง3ข้อและสองจุดยืนกลุ่มที่ออกมาต่อต้านนั้นไม่มีทางที่จะดำเนินการอะไรกันได้เลยแม้ว่าหายใจรถต้นคอกันก็ตาม เพราะนี่นะครับในกระบวนการต่อสู้นั้นเป้าหมายหลักอุดมการณ์หลักข้อเรียกร้องหลักจะต้องดำรงความมุ่งหมายอย่างที่ผมประกาศชัดมาหลายครั้งว่าในตลอดระยะเวลาหลายสิบปีก็ว่าได้เราไม่เคยเห็นกระบวนการคนหนุ่มสาวได้ลุกขึ้นมาเรียกร้องประชาธิปไตย แต่เมื่อเขาลุกขึ้นมาและข้อเรียกร้องมีความชอบธรรมดังนั้นจึงได้รับการขานรับจากประชาชนทุกฝ่ายแม้กระทั่งซีการเมืองไม่ว่าซีกรัฐบาลซีกฝ่ายคา้านหรือภาคประชาชนก็ตามเพราะฉะนั้นณนะวันนี้นะครับดำรงความมุ่งหมาย3ข้อสองจุดยืน ปลายทางคือได้ประชาธิปไตยแต่นอกเหนือถัดไปจากนี้สิบข้อที่ว่านั้นหนีไม่พ้นได้เผด็จก,การคือได้รัฐประหารนี่ต้องพูดอย่างหมดก้นมึงและผมก็เชื่อว่าวันนี้บรรดาคณะผู้จัดงานจะได้ประเมินภูมิรัฐศาสตร์ว่าอะไรคือชัยชนะอะไรคือประชาธิปไตย อะไรคือเผด็จการเพราะเนี่ยนะครับกระบวนการทั้งสองฝ่ายที่เข้าไปร่วมเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่วันนี้ก็คือเห็นภาพประชาชนพี่น้องผองเพื่อนเนี่ยนะครับก็ไปร่วมเป็นจำนวนมากนี่ก็คือข้อเท็จจริงว่าจุดยืนประชาธิปไตยเป็นอุดมการณ์ที่ไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในกระบวนการต่อสู้กันนะวันนี้ถ้าบริหารเวทีกันดีๆเนี่ยนะครับและก็ชี้ให้สังคมไทยได้แลเห็นว่าประเทศไทยเราที่กำลังประสบความหายนะทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองนั้นจะต้องได้รับการแก้ไขผมเรียนกับพี่น้องว่าในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นหลายคนได้ประชดแดกดัน บางคนก็รู้จักและบางคนก็ไม่รู้จักแต่ว่าผมถามจริงว่าไม่รู้จักผมว่าในกระบวนการการต่อสู้อันนี้เรามีจุดยืนกันอย่างไรผมสนับสนุนแนวทางสามข้อสองจุดยืนอันนี้เพราะเป็นความชอบธรรมที่ไม่มีใครที่จะปฏิเสธกันได้ แต่ทันทีท้าเสนอแนวทางทะลุเพดานกันนั้นเนี่ยหาหนทางชนะไม่เจอจะอธิบายคำพูดของปิยบุตรก่อนนะครับคำพูดของปิยบุตรเนี่ยเขาจะยกตัวบทนะครับในเชิงวิชาการเนี่ยเขาเรียกว่าตัวบทนะครับก็คือภาษาชาวบ้านคือเขาเล่าว่าแล้วเอามาสรุปแล้วก็มาเล่าต่อแล้วก็อ้างไอ้นั่นพูดอ้างไอ้นี่พูดอ้างไอ้นี่พูด เขาเรียกว่าอ้างอิงนะครับสิ่งที่ปียบุตรพูดนั้นถูกไหมถูกส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองที่นักกฎหมายเอามาพูดเขาเป็นนักกฎหมายผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเอามาพูดจะพูดตามหลักปรากฏการคือสิ่งที่เห็นแต่ในเชิงปรากฏการแล้วจะมี3ลักษณะครับ 1. ผู้ชนะ2ผู้แพ้3คนกลางเขาพูด เพียงผู้ชนะเท่านั้นและไปะหยิบยกอ้างอิงของต่างประเทศมาเขาเรียกว่าเขาเล่าว่าแล้วก็นำทฤษฎีต่างประเทศที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในประเทศยุโรปและในประเทศที่เขานิยมชมชอบมาพูดเท่านั้นโดยยึดหลักอันโตนิโอก,กัมชียึดหลักคานมาแล้วก็อ้างว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องดีสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องถูกสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องใช่แล้ว แล้วก็ยกตัวเองนะครับว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วให้ความรู้ในขณะที่มีการจัดชุมยุมใหญ่ของกลุ่มม็อบประชาชนปลดแอกสมศักดิ์เจียมธีรศุลนะครับผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งสองหรือกระบวนการล้มเจ้าเรียกร้องให้ธนาทรและปิยบุตรออกมาแสดงตัวและก็เคลื่อนไหวเป็นแกนนำในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับแล้วก็ริดดอนพระาชนมนาิของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่ทั้งสองคนปฏิเสธเพราะอะไรทราบไหมฮะเพราะว่าโดนคดีเขาก็เลยปรับกลยุทธ์ทางการเมืองนะครับด้วยการให้ความรู้นะครับใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือในการปรับกลยุทธ์ทางการเมืองนะนี่คือที่เห็นสิ่งที่ปิยบุตรพูดนะครับเป็นหลักวิชาตามหลักกฎหมายแต่ในเชิงยุทธศา,ศาสตร์การเมืองการปกครองแล้วคนละเรื่อง รู้ไม่จริงเขาเล่าว่าไม่เคยเข้าสู่กระบวนการภาคปฏิบัติการจริงเขารู้ไหมที่เขาอ่านมาทั้งหมดเขาอ้างอิงพลเอกสนธิบุญยุรัตน์ทดินต้องเปลี่ยนเป็นอปอคอปอคอพอต้องเปลี่ยนคอปคต่อมาก็ต้องเปลี่ยนเป็นคอ,อสอชครอชอะไรขึ้นมาเนี่ยเขารู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นเขาไม่รู้เบื้องหลังนะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำม่าวันที่1 9กันยายนพุทธศักราช2549 20นาฬิกาเนาทีพบโจโล,โลเลอร์และสัมมนโนเลอร์เข้าทำการยึดอำนาจทักษิณเขาไม่รู้ด้วยซ้ำไปเขารู้ไม่จริงเขา,ารู้ไหมว่าย่ส2บพฤษภาคมพุทธศักราช2 5 5 7 1นห้นิกาสนาทีพบพบจอมฟ้าสามชั้นหรือพบฉัดมงคลพลเอกประยุทธ์เลยเลิกมาแล้วหันหลังกลับมาบอกผมจะเอาเลิกเนี้ยึดอำนาจ เขาไม่รู้้วยซ้ําว่าทําไมต้องเป็นแบบนี้ถ้าไม่รู้ตั้งแต่จุดนี้ไม่รู้แม้เลิกผานาทีไม่รู้แม้กระทั่งว่ารัฐธรรมนูญปี2439เป็นรัฐธรรมนูญในยุคของจอมพลสฤษดิ์ร,รัตทำไมรัชการที่เจ็ดจึงสละราชสมบัติเขาไปดูเลยเชิงปรากฏการ์ตัวบทที่ฝ่ายคณะรารเขียนไว้คือผู้ชนะเท่านั้นแล้วเอามาอ้างอิง นั่นหมายความว่าสิ่งเหล่าน,นี้คือความจริงไหมไ่เหมาใช่บ่มาใช่น่ะไม่ใช่เรื่องจริงนะยิ่งมาอ้างอิงถึงปีสี่เก้าผมเห็นแล้วอว่าไปเรื่อยนะฮะไปตั้งข้อสังเกตขึ้นมานะครับคือใน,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 นหลักการทําดุษิีนิพนธ์เนี่ยที่เขาดําเนี่ยคาพูดคือหลักการิจัจเผอิญเนี่ยผมได้เรียนเรื่องนี้มาเหมือนกันแต่เรียนด้านยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองมาไปดูแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เป็นหลักอ้างอิงก็จริงแต่เขาตั้งข้อสังเกตผิดเอ๊ะมันทําไมเปลี่ยนเปลี่ยนเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้อย,นอย่างนี้หรือเปล่าเขาตั้งข้อสังเกตเองวิเคราะห์อเองแต่ความจริงมันไม่ใช่เขาเรียกว่าการยกระดับตอนสมัยคอปคอร์ก็เรียกเป็นการยกระดับยกระดับว่ายกระดับจึงเป็นที่มาของม็อบยกระดับในปัจจุบันนี้นะครับมันเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่เขาค่อยๆมันมีหลักอธิบาย,ยชี้พงให้กันรอบนะมันไม่ใช่หรอกมันเป็นการยกระดับ เขาก็พยายามอ้างอิงทุกอย่างสิ่งที่คณะรัษฎรทําคือสิ่งที่อะไรคนตายทําไปแล้วไอ้พวกเนะี่ยคนตายมาทําไม่สําเร็จจะเอาเรื่องคนคนตายมาทำนะค,คนตายมันมีชีวิตจนมันตายไปแล้วมันทาไม่สําเร็จเลยแล้วทำไงมีชีวิตอ๋อจะตายตามเหรอคอยดูแล้วกันนะผมก็อยากจะดูนะถึงเวลานั้นใครจะหนีก่อนนะครับน่าสนใจนะเราผู้ชมต้องชมในขณะที่เพนกวิน เด็กที่เรียนหนังสือยังไม่จบนะครับเรียนซ้ําแล้วซ้ําอีกซ้ําแล้วซ้ําอีกยังไม่จบเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยผมอยากให้ประเทศไทยอ่ะเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระมุกเหมือนประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนี้ประเทศนี้นะอยากบอกให้น้องๆหนูๆรับทราบนะฮะไม่มีประเทศไหนมีการปกครองเหมือนกันแม้ว่าประเทศนั้นจะมีการปกครองระบอบเดียวกันก็ตาม จงรู้ว่าอย่างหนึ่งแต่จะต้องเป็นการปกครองที่เหมาะสมที่สุดในประเทศนั้นๆคือหลักที่สําคัญเลยถามว่าสหรัฐอเมริกามีประธานาธิบดีเป็นประมุขประชาธิปไตยรัสเซียประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขเช่นกันแต่ทั้งสองประเทศมีรูปแบบการปกครองหรือการปกครองไส้ในเหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน คนละอย่างกันคอมมิวนิสต์เวียดนามกับคอมมิวนิสต์จีนคอมมิวนิสต์เกาหลีใต้มีการปกครองเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันระบอบราาประชาธิปไตยหรือระบอบราาประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขในสเปนในอังกฤษในญี่ปุน่นแล้วในไทยเหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน ส่วนที่คนบอกว่าอยากจะให้ประเทศไทยเหมือนประเทศนั้นเหมือนประเทศนี้เหมือนประเทศนี้ประเทศนั้นมันจะทอนให้เห็นนะรู้ไม่จริงพูดไปเรื่อยนะฮะไม่ศึกษาการเมืองอย่างลึกซึ้งและท่องแท้ในอังกฤษมีรัมนูญกี่มาตราเองประเทศไทยมี5-600มาตราจะบ้าหรือเปล่ามันคนละอย่างเลยเห็นไหมฮะในญี่ปุ่นมีสมเด็จพระจักรพรรดิ กครองในระบบราชาที่ปไตยเหมือนกันไทยมีพระหมหากษัตริย์มีในหลวงถามว่าเป็นจกักรพรรดิไหมก็ไม่ได้เป็นมันคนละอย่างไงนะในประเทศอังกฤษมพีพระนางอลิซาเบตเป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้ครองราชถามว่าเหมือนไทยไหมมันก็ไม่เหมือนมันคนละอย่างไงส่วนการใช้พระราชอำนาจหรือการให้พระชอำนาจ มันจึงไม่เหมือนกันไงไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไม่ว่าจะเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นสเปนสเปนถึงขั้นรัฐการุญยาจึงประกาศที่จะมีการประกาศแบ่งแยกดินแดนด้วยซ้ำไปไม่เหมือนกันไปเทียบกับซาอุดิอาระเบียไทยเหมือนซาอุดิอาระเบียไหมก็ไม่เหมือนซาอุดิอาระเบียเพราะซาอุดิอาระเบียเป็นระบอบประราชาหรือระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเห็นไหมเราต้องเข้าใจหลัก สิ่งที่พี่ยบุตุ์บอกไว้คือหลักการลิบรอนเพราะาฉำนาจนะครับเป็นหลักของอะไรคานมาร์อันตโตนิโอกรมชีที่เขาพูดตลอดเขาพูดยยอะดีคิดเนี่ยถามมาช่วยชีวิตเขาเคยประสบความสําเร็จไหมก็ที่ผ่านมากลางสุดท้ายเขาบอกว่าพักอนาคตใหม่ของเขาจะไม่โดนยุบสุดท้ายเป็นไงตัวเขาก็ต้องคดีด้วยโดนไปด้วยนะครับตัวเองเนี่ยกำลังอยู่สนการลําบากเพราะตอนนี้อะไร กกตย,กาายังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วเรื่องของธนาธรยังไม่ได้แจ้ง้อลข้อหาคดีอาญาเรื่องของการยุบพรรคซึ่งกกตจะต้องมีหน้าที่ในการดําเนินการไม่ทํกากกตก็มีความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเอาละสิตอนนี้ขอพาดอยู่บนเขียงตอนเนี้ปรากฏการณ์ในเชิงปรากการโอ้กําลังลุกสถาบันพระรหาัตร์จะแกามันรศาสตร์แต่ความจริงก็คือคอกําลังพาดบนเขียงเมื่อไหร่กกตเน,นี่ย ฟ้องร้องต่อต,อตำรวจแจ้งความดำเนินคดีเมื่อไหรตำรวจก็ต้องรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีอาญาคอพาดบนเขียงนะครับถามว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยพูดจริงหรือเปล่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่าถามจุุพรน์นี่จุุพันธ์ประกาศเนี่ยบอกว่าขอเรียกร้องสิบประการของนักศึกษารเรียกร้องเนี่ยไม่มีวันชนะยิ่งทํายิ่งแพ้และนปชเนี่ย เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกอย่างเปลี่ยนมาแล้ขาโจนะจตุพรเนี่ยนะนะพวกตีนแน่ๆเจียงเจงตอนนี้อยู่ไหนอยู่ในคุกไอ้พวกนี้อยู่ข้างนอกยังไม่ได้เข้าคุกไงวังที่เข้าคุกนะครับสิ่งที่เขากําลังกําเดินเดินไปแบบนี้ท่านผู้ชมจับตามองให้ดีนะหุ้นส่วนจับตามองให้ดีนะเราผู้ชมนะชมไปดูไป เห็นเชิงปรากฏการณ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะหมูกำลังวิ่งเข้าสู่ปังต่อนะเกณฑ์เดินการเมืองของเขาตอนนี้หมูกำลังวิ่งเข้าสู่ปังต่อนะไม่ใช่ปังตอวิ่งไปหาหมูหมูกำลังวิ่งเข้าสู่ปังต่อสุดท้ายก็โดนฟันฉับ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 ไม่เหลือดีก็โป๊ะทีเดียวโดนฟาดหัวทีเดียวนะครับก็ลองดูแล้วกันนะว่าจะไปถึงไหนแต่สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ย เขาพูดในสิ่งที่อยากได้ไปยกตัวอย่างต่างประเทศประเทศเขายกรกะดับโน่นนี่นั่นมาตั้งนอกสภาในสภาพูดไปเถอะตัวเองก็ไม่มีอำนาจปลุกไปเถอะประชาชนจะไปนคนเรียกร้องกับปลุกไปแหละเดี๋ยวก็รู้กันนะฮะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับพูดจริงบางเท็จบางเนี่ยนะนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รู้เวลามันปรากฏจะจริงจะเท็จยังไงคุณส่วนพิจารณาดูนะเดี๋ยวผมเรียนตามหลักที่ผมเรียนมายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเนะนะเขาไม่ได้เรียนเขาเรียนหนะ้ากฎหมายเขาพูดใงข้อกฎหมายไง นะส่วนผมพูดเรื่องของยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองไนงะมันมีองค์ประกอบ3ประการที่แตกต่างกันไปยึดข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้ไปบอกว่าการปกครองประเทศนั้นประเทศนี้นะครับมันไทยจะต้องเหมือนประเทศนั้นไทยจะไม่เหมือนประเทศนี้ผมเคยยกตัวอย่างไปแล้วไนงะนั่นหมายความว่าต่อไปคนไทยเลิกว่าทําทั้งหมดเลิกว่าทํารมไททั้งหมดนะค,คุณต้องหัวขาวทั้งหมดนะไม่ต้องหัวดําเพราะคุณไม่ใช่คนไทยคุณต้องเป็นฝรั่งคุณต้องเป็นอังกฤษ คุณต้องเป็นสหรัฐอเมริกานะครับเลิกเลิกกฎหมายไทยให้หมดยกเลิกความเป็นไทยให้หมดตึกลาบ้านช่องรื้อออกให้หมดบ้านคุณที่มีเสร,รกษณ์เป็นงไทยรื้อให้หมดคุณคิดว่าได้มากต่อไปเลิกกินข้าวกินขนมปังแทนพวกที่อยากเป็นเดโมคราซี่หรือประชาธิปไตยทําได้ไหมละ่ะคุณเริ่มต้นจากตัวคุณก่อนสิขณ่เดียวกันยกย่องประชาธิปไตยเดโมกราซี่มันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เอ๊ะ ผมสงสัยเป็นคนไม่ฉลาดนะปัจจุบันนี้สหรัฐอเมริกาเป็นต้นแบบของประชาธิปไตยกำลังแก้โควิดนาทีล้มเหลวที่สุดในโลกเป็นอันดับหนึ่งของโลกรองลงมาคืออิตาลีอันดับ3คืออินเดียแล้วก็รัสเซียเอย๊แสดงว่าประเทศไทยห่วยนะดันแก้ปัญหาโควิดนาทีได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกจริงๆนี่กำลังเกิดขึ้น ประเทศที่ปกครองในระบอบราชาธิปไตยกำลังเป็นอันดับหนึ่งของโลกในการแก้ไขปัญหาโควิด -19 อย่างน่าเหลือเชื่อแต่ประเทศที่กำลังได้รับการยกย่องจากคนกลุ่มหนึ่งบอกว่าเป็นประเทศที่ดีที่สุดมีรูปแบบการปกครองที่ดีที่สุดกำลังล้มเหลวในการปกครองจนคนในประเทศทั่วโลกตอนนี้ติดและตายมากกว่า22ล้านคนแต่ในประเทศไทยปลอดชิว มันเห็นถึงอะไรวิชั่นหรือวิสัยทัศน์ของลอารผู้นําประมุขของรัฐนักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองของประเทศนี้ที่เขามีความลึกซึ้งนะครับการเมืองการปกครองไปดูถ้าตามองเห็นไม่ได้ไปเอาปรากฏการณ์ตัวแบบมาวางไม่ได้คุณไม่เข้าไปคืออยู่ในเหตุการณ์คุณไม่รู้ในเหตุการณ์คุณไม่รู้เข้าสู่กระบวนการการสั่งงานคุณไม่รู้คุณไม่อยู่เบื้องหลังเอาเขาเล่าว่ามาเล่าเนี่ยมันก็ได้แค่นี้ ลายทางก็อย่างเจตุพรบอกไม่มีทางชนะมีแต่แพ้เท่านั้นขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิง่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขานนั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดินตากยุดสมัยสู้รบครบมือไม่สิน้น วันมีก็มีเรื่องราวเปล่าขานจะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงนำทางพร้อมภัยทั่วแวรนแดนทินมาเปลี่ยนแผ่นดิน